มา Shyvana skin ใหม่วันนี้จะไปเล่น Shyvana นะครับ Shyvana jungle rune ก็ใช้ rune Domination นะครับเขียนตัวเป็น Dark Harvest ส่วนสารเป็นสาย Sorcery นะครับมาพร้อมกับ skin rune Shyvana ดูโคม่าดิมีสีอะไรบ้าง เฮ้ยสีส้มสีเขียวเฮ้ยสีฟ้าสวยอะสีเทาก็ไม่เลวนะ Pantheon support ระวังมันเวทนะเฮ้ย เอฟเฟกต์มันสวยว่ะดูดิ เฮ้ยกลางปีกด้วยยัดแค่ โอ้โคตรเท่ความพิเศษของ skin นี้คือเวลาอยู่ในพุ่มแม่งยังเรืองแสงอะดูดิ <laughs> เลนบนวีโก้เหมือนกันเลยแต่มันเอา Ignite มาวะ เฮ้ยเลนบนมีประเด็นวะจะตายละ มันเอา Ignite มาโอ้โหเลือดเต็มด้วย โอ้โห เจอสมัยแย่ง ต้องแฟดละป้างานนี้โอเคมันแฟดไปละ เดี๋ยวรอมังกรเกิดจะรีบเอามังกรให้ เฮ้ย เซตมัน W ไปแล้ว กำลังไป รูท เอาแฟด อยากได้ Dark Harvest เหรอ ปาเลีย โอเคสวย ต้องไปช่วยล่างวะ ไหวปะเนี่ยกำลังไป โอ้โอจินเก็บหมดอะ วิ่งอยู่ ไม่นะโดนรูดอีก ไปไหนหรอวะ โอ้ยยังไงก็ไม่รอด โอ้โห รอดก็ได้แม่งแฟดเลย โอ้โหระยะอีแม่งโคตรกว้างอะ Shyvana เฮ้ยมังกรตีมังกร <laughs> ร่างมังกรแม่งเท่จริง skin เนี่ย ตัวที่เอามังกรไวมาก Shyvana ระยะมันจะมาทางนี้วะ มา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  let's go hex fat ดึงมา อย่างนั้นแหละ โอ้แฟด อันนี้ก็ไม่มีวอร์ด อ้าวหวัดดี บูม ตีบาโทนรอดปะวะ นิ้วหน่อยดิ โอ้โหอันตีสวยมากเซต no โอ้โหรอดได้ไงวะกู ช่วยไม่ได้นะเพื่อนถอยถอย เฮ้ยมีการเวทป่าผมไปแล้วเวทป่าใช่ไหมกูเอาลิฟต์เลยก็ได้ ซ้อนล่างดีกว่าวะน่าจะมีประเด็น มันจะได้ปะเนี่ย โอเคผมกำลังไปเฮ้ยมันได้ล่าง เวโก้ไม่มีทีพีเอ้าได้เองตายเองปะเนี่ย มาช่วยแล้ว สวยดี <laughs> ฮ่าฮ่า ทำอะไรได้เองตายเอง บูมเอ้าโดนดิกไนเซ็ต โหดู control สองต้นวัด กลับ ได้เหรอวะ ไม่ได้เฉย กำลังไป โอ้ยทันยาอันตี อ่ะฮะแปลงร่างไม่ได้อุ้ยรูทสวย โอ้ยเจ็บ พอแล้วมั้ง แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเฮ้อ โอ้ยผมโดน shutdown แน่เหรอเซตมา ครับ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  โอเคเซตไปละ เอามังกรเลย ทำอะไรจะล้าหรอ ยาก โอ้ ตายแน่เหรอวะ อุ้ยตีสวย ช่วยด้วยโอ้โหยาแล้วเซนหน้าอยู่ตรงนู้น <laughs> ช่วยด้วย เอล ผมรีบแฟดไปหน่อยเมื่อกี้ เอางัดไปหาตัวเอง มันยังต่อวะ ตูมเอ้ายกหนีทำไม แรง เกือบไป ระวังพาเทออน ก็ไหวนี่หว่าดูดิที่มันเข้ามาทีละตัวทีละตัวเลยอย่างฮา อะไรวะเนี่ย วิวปูม มาวะเดียโก้แปลงร่างเป็นเซต เฮ้ยดูดู ตูม <laughs> กดซ้อนยานี่คือเป็นเป้านิ่งเลย โอเคหมดยอมพอดีเลยจีจี้ ชุดมันสีคล้ายๆกับไอเทมใน Harvester เลยดู ใช่เลย สีเดียวกัน สแกนแล้วไม่มีวอร์ด นี่ โหล ตามมัน ตายแฟด ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ นี่ครับเลนกลาง เฮ้ย เฮ้ย ลองมาทางนี้ ตายปะเนี่ย สวย เอ้า ไม่เป็นไร ไม่ดัน ไม่สนละ เอามังกรแม่งเลยเวล4ไม่มีวอร์ด ถ้ามาก็จบอ่ะ เฮ้ย มันมาจริงด้วย พวกเองอะถอย ถ้าจะเอามังกร เออ อย่างนั้นแหละ ล่อไว้ 1,500 อยู่ 450 เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว 1,500 450 บ๊ายบาย <laughs> โอเค โอเคแป๊บนึง top solo queue ละ มา6ละ สวัสดีเพื่อน กลับมานี่ ทำอะไรคาตาลิน่า ล่างโดนอีกแล้วเลือดเหลือนิดเดียวเองอะไรวะเนี่ย โอ้ รัก double kill อีก นี่ไม่ได้ ulti อีกเหรอฮัลโหล โอ้โห สอนอยู่ อ่ะ ข้ามมาดิ เออ กลับมาก็ตายอยู่ดี งำ โอเค เล่นบน solo queue ฝากด้วย บนต้อง carry แล้ววะ ดูมันวอร์ดดิ โอ้โห กูจะ gank ยังไงวะเนี่ย <laughs> มัน W ไปยัง go เหมือนเซตจะ roam ป่ะเหรอ เฮ้ย เอาดิ สวยฆ่ามันหมด หมด หมด เออ ยังไงนะกลาง โอ้โห นิดเดียว เอาเดตายซะเถอะ 950 เฮ้ย อยู่ไหน ไม่มี vision อุ้ย รักจะตายแล้ว อุ้ย double shutdown ดันกลางไป เดี๋ยวไปกันบนให้ โอเคโอเคกันบนให้ โอ้โอ ผมว่าผมไหวนะ เฮ้ยแสบตาว่ะเฮีย skin อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮียแม่ง ulti แม่งแสบตาชิบหายเลย กันป้อมกลางกันป้อมกลาง โอ้เซต what was that ถอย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  เวนแม่งดันป้อมฟรีเลย มาเด ทำอะไร เดี๋ยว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  เวนฟรีถอย แล้วเป็นไล่อะไรเวนคนเดียวนะ เฮ้ยมันเอาบอลลอน โอ้โหตีบอลลอนโคตรไวเลย ปูม What ทำอะไรอะทำอะไรแฟดด้วย ไม่เอาถอยเพื่อนอย่าบวก ชิบหายแล้วผมไม่อยู่ no เวนเวน อ๋อโยนชิบหายเลยทีแม่ง โอเคสวย ยังดีนะเซตแม่ง ช่วยแบก ช่วยกูด้วย อือ โอเคกลับกลับกลับ ไม่เอาไม่เอาเซตโตะไม่โยน ชิบหายแล้ว อ๋อ เซตโตะโยน ถอย ถอย มาของฟูละ เฮ้ยออกไปข้างนอกทำไม โอ้ตายเลย ตรงนี้ แคมป์แคมป์แคมป์ วอ <laughs> แล้วก็หายไปเลยมาดิ โดดไป เฮ้ย teleport ต้องแฟดป่ะ เฮ้ยมันเอาใครเข้าไปวะเฮ้ยเซโตะผมมาละ ไปเลยเซโตะ ข้างหลังข้างหลัง โอเคข้างหลังปลอดภัยดี เยี่ยมมังกรเลย ไม่มีใครตายด้วย เฮ้ยอย่าเดินไปคนเดียวดิ กลับ เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย ฆ่าแม่งโอเคสวย ออกกลาง ครึ่งหลอด30 วิเราต้องได้อินเฮีย พอละ ในล่างต่อได้มั้ง เฮ้ยชิบหาย เอามาตีใส่ผมเฉย แฟด โอ้โหโคตรแรง เฮ้ยผมจะโดนชัตดาวน์ปะเนี่ย นิ้วหน่อย นี่สกิลเดียวครึ่งหลอด เอ็นได้เอ็นได้เอ็นได้ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอเคเอ็นได้ มันมาแล้ววะ ติ๊กถอยทำไมเอ็นเลยไหนลากมาดิ บูมโอ้โหถ้าโดนนี่ตายละจีจี